สวัสดีครับพี่น้องออกมาหาผึ้งหามิ้มกับทีมงานชุดใหญ่อีกแล้วครับวันนี้มากันสี่คนครับผมวันนี้เราก็จะเน้นหาตามบ่อน้ำนะครับนี่มาเจอบ่อน้ำแล้วก็จอดดูครับช่วงนี้อากาศร้อนจัดเลยครับอุณหภูมิสูงมากสี่สิบองศาผมผมเน้นหาตามริมน้ำครับเพราะว่าผึ้งมิ้มก็ขาดน้ำไม่ได้เหมือนคนนี่แหละครับ <laughs> วันนี้มากันแถวบ้านขามครับพี่น้องนี่บ้านขามเอ่ออำเภอจักราชนะครับ หาหาพี่น้องหาหา พุ่มคอยอย่างสวยเลยครับ รังใหญ่ๆที่นะแบบนี้ โอ้ใต้พุ่มเลย อืม โอ้มีรังหนึ่งมีรังหนึ่ง แต่จะเป็นยอดเลยพี่น้องเอ้ย อยู่ช่องนู้นแหละพี่น้องปลายนิ้วผมน่ะ มีมีช่องเห็นได้แค่นี้แหละครับ นู้น นั่น รังงามคันเด็กๆครับถึงรังละเดี๋ยวค่อยไปบอกทีมงานครับ ทีมงานก็ว่าตะโกนมาเหมือนจะเจอรังหนึ่งคือกันนะขอบบ่อฝั่งนู้น อันนี้มีไก่น้ำนะครับพี่น้อง เทคนิคหาผึ้งนาร้อนนะครับหาไก่แหล่งน้ำครับผม
อยู่ตรงนั้นพอดีพานวิ่งมาเจอ
นายรังนี้ใครคนเห็นนะ
ไอ้เจที่พานวิ่งครับ
อ๋อเครดิตแฟนวิ่ง โอ้เหมือนจะดูเด้อพี่น้องมันยานรอเลย เนี่ยแต่ผึ้งอาการแบบคนมาใกล้เราแบบจับไม่เป็นรูปเป็นทรงแบบเนี้ยกระจายตัวออกอย่างเงี้ยมีโอกาสดูครับผึ้งแบบนี้เดี๋ยวรังนี้ผมกับพานแอดครับจัดการ แม่บอกเดี๋ยวสองสามรังเลยพี่น้อง เดี๋ยวไล่ตีตั้งแต่รังนี้ก่อนเลย ตัดเลยครับไม่เสียเวลาเพราะมีอีกสองรังรออยู่นะ
ดีไหมผมตัดให้
สบายเกินแหละเครือนี่
ปึ๊บ
เรียบร้อยอู้น้ำอย่างดี
โอ้น้ำดีด้วย ครึ่งนึงครึ่งนึง
<laughs> มัน
ฝั่งนี้เชิงถอดนิดนึง
เรียกว่าดีไม่เต็มร้อยเนาะ
ครับ
เพิ่งเริ่มถอดแล้วนี่ มันเป็นช่วงๆครับผึ้งมิ้มเนี่ย
เหมือนฝนจิมานี่
นั่นน่ะเดี๋ยวฝนเริ่มเลยดิ เรียบร้อยครับรังแรกของผมที่ผมถ่ายนะแต่จริงทีมงานเราได้มาสี่ห้ารังแล้วนะครับในตะกร้าแล้วก็ไปดูกันเนาะ อ๋อบอนี่รังแรกของบอนี่ครับผม แม่บอนี่สามสี่รังเลยครับไล่เก็บให้หมดเลยครับผม อ๋อมันมันส่งให้พันแอดพันวิ่งกับพันไก่ก็กำลังกระจายตัวกันหาครับช่วยกันหาอย่างนี้เลยครับผมทีมงานเราสนุกดีครับผม นัดกันออกป่า เดี๋ยวมาพันวิ่งได้หอยโข่งมาอีกรังหนึ่งนอน
สิบห้าบาท
<laughs> น้ำก็ถอดนิดๆช่วงนี้ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่
สิบห้าบาท
เอาเก็บสะสมไปเรื่อยๆนี่ครับเราได้มา จริงได้มาสี่ห้าลังแต่มันเป็นผึ้งเก่าๆอะครับ
หกลังเจ็ดลัง
หกลังแล้วนี่โอ้
เจ็ดหรือว่า เจ็ดแปดแปด
เนี่ย
แปด
เกิดกำลังนี่นี่
ผมเพิ่งจะมาเริ่มถ่ายครับ
แปดลัง
แต่ถ้าอยากดูก็ไปดูในคลิปช่องมันยุทธให้อยู่กินกับไก่คนหากินนะครับที่ถ่ายเอาไว้ครับผมอ่าลืมแนะนำทีมงานครับพันไก่ก็มานะครับ <laughs> พานวิ่งก็มาพานแอดนะครับอ่ะมากันสี่คนครับอันนี้ ไปไปเก็บอีกสองลังที่เห็นไว้ครับรอบบอนี่ อ้าวพานวิ่งบุกตะลุยจะลุยลังนี้ครับ
เดี๋ยวลงควันก่อนสักครู่ไอ้ต้นขึ้นขึ้นมาเลยตอนลงลงไม่ได้เด้อ
หาทางลงไม่ได้ ทำไมตอนขึ้นขึ้นได้เรา
เอาทางลงไม่ได้
เอารับถึงไหมครับ
ถึงครับ
เบาเพื่อน
เบาๆจะถึงแล้วนั่นนั่นนั่นจริง
ลุงหวานอยู่ไกล
โอ้น้ำ โอ้ฉาบปูนเลย
รังกับเจ๊ มันไกลรับผมด้วย หาเห็นไหมล่ะทางลงอะ หาเห็นแล้วครับตอนนี้หาเห็นแล้ว
ต้นคอยมุนมัด
เป็นทางไปเลย
เคยเห็นงูเหลือมเคยเห็นงูเหลือมเอ๋แบกทางไว้หรอ
ต้นคอย ต้นคอยยางนามุนมัด โอ้งาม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 
ไอ้เหี้ยไปจัดอีกรังกับผม
อ่าสนุกสนานกันไปครับพี่น้อง
โอ้โห ไม่โอ้ยเหยียบทีเดียวเยี่ยมเลย
เอ้า
ไอ้คนตัวใหญ่ขึ้นต้นไม้เนาะ
ก็ให้ช่างขึ้นต้นไม้ที่ตายเลยครับ
แม่ครับ ต้นคอยต้นแหล่งหนาๆครับไปอุดรูดหรือเป็นชง
ดูช่องดู
เดี๋ยวยายบอครับพี่น้องที่นี่ครับไปตามทางแล้วครับเจอบอตรงไหนไม้ตรงไหนสวยๆก็จอดหาครับ ไปกันต่อกับผมเนี่ยเหนื่อยๆมามากินน้ำกินท่าอยู่ในห้องแอร์เย็นๆก่อนมีแรงต่อครับมอเตอร์ไซค์ไม่ไหวครับบอกโอ้ยผมเคยมากับบ้านไกลแล้วมอเตอร์ไซค์หมอเป็นลมเลย ผึ่งเออผึ่งก็นักเออหุยแดดก็ตีนาโอ้ยทรมานทรกรรมครับ ใช้รถยนต์ดีกว่าแล้วก็หาตำบ่อครับผมเนาะ ไม่ต้องไปหามั่วครับเดี๋ยวบ่อตรงไหนค่อยลง ไปต่อเลย โอ้โหบ่อที่สองครับทัดมาไม่ไกลสองสามร้อยเมตรมามีอีกบ่อหนึ่งพอจะจอดปุ๊บผ่านแอดเจอเลยปั๊บเลยครับหลังหนึ่ง ใหญ่ด้วยเรานี่ <laughs> ส่วนบ่อน้ำอยู่อยู่ด้านนี้ครับนู่นครับบ่อน้ำครับ พอครับมาเห็นบ่อเราก็หาที่จอดเลยพอจะหาที่จอดปุ๊บผึ่งอยู่นี่ครับลังหนึ่ง
จนรถกลางลงมาดูแป๊บนึงเห็นเลย
<laughs> นั่นดีนี่ครับสวยเลย นี่อยู่เป็นอย่างนี้ จะเหลืออะไรเสร็จเรานะครับ รังนี่เดี๋ยวพานแอดเป็นคนตีนะครับไปดูภาพใดในช่องวันยุทธหาอยู่กินครับส่วนผมและทีมงานอีกสามคนก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็จะกระจายตัวกันหาเลยครับ ผมเดินหาอ้อมมานี่ครับมาถึงพานแอดตีเสร็จพอดีเลย มาแล้วครับ เพิ่งเริ่มทอดน้ำหวานครับพี่น้อง แต่ก็พอได้ครับ แต่ไม่เต็มเท่าไหร่เลยวันนี้เพิ่ง เริ่มถอดน้ำนี่ก็รังที่สิบแล้วมั้งครับ <laughs> เชิงหมานครับวันนี้ หลังเดียวก็เอานะครับก็ไปอีกนะครับไปบ่อทัดไปข้างหน้าครับ จุดนี้ก็สวยครับพี่น้องมีบ่อสองลูกครับนั่นลูกนึงมีลูกนึงครับแล้วก็มีพวกกอคอยเยอะครับผมด้านนู้นก็มีกอคอยเยอะจอดดูครับตรงนี้สวยพอได้รุ่น กระจายตัวกันครับ ใช่เลยเนาะ โอ้มาก่อนแรกก็เจอเลยครับรังหนึ่งจะเป็นอย่างเนาะพี่น้องริมทางเลยครับกอกระท่อมริมทาง ผมเข้ามาดูกอกระท่อมริมทางกอแรกก็มีเลยครับรังหนึ่งครับ อยู่ตรงนู้นครับ เดี๋ยวจักเป็นยังเห็นแวบๆเห็นยังแอด
ผมเดินลงไปถึงไปเจอจักหลัง
นี่
ครับ
นั่นน่ะเห็นไหม
เห็นอยู่ครับ
เอาได้อยู่ อาจจะเป็นแล้วนะ เป็นรังไม่ใหญ่เนาะ เอานี่
ฝ่ามือ
เดี๋ยวจักเป็นหรือยังไหมมัน ส่งหนาๆครับ อยู่ติดบ่อน้ำเลยครับพี่น้องรังหนึ่ง ก็เป็นวิธีเลือกไม้ครับช่วงหน้าร้อนอย่างนี้นะครับ เลือกไม้ที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำนะครับ เดี๋ยวผมไปดูพุ่มนู่นครับเผื่อจะมีสักรังทีมงานเรากลับมายังรถหมดแล้วครับกระจายตัวดูทั่วแล้วก็ไม่เห็นเลยครับเห็นรังเดียวแหละพาเนตกำลังขึ้นจัดการอยู่ครับ ระหว่างที่รอพาเนตตีรังนั้นผมเดินมาดูพุ่มนี้ครับเห็นอีกรังหนึ่งครับ ผมนึกว่าแต่พาเนตดูแล้ว อ้าวนั่นพาเนตมาดูแล้วคือพอเห็นรังนี่เรางั้น <laughs> จริงแหละเชิงน้อยครับแต่ก็เอาครับผึ้งน้อยโคงครับผมน้ำออปเปาะดี โอ้ที่ใดเอาไว้เยอะนี่ลางซะแล้วมั้งกันนะ พี่น้องเอ่ย ดูดูโอ้ยดูลังดูพาน ถ้าไม่มีน้ำไม่เอาเลยโอ้ไม่เอาดอกนะ เหมือนจะไม่มีน้ำเลย
ไม่มี
ไม่มีเลยไม่เอาครับปล่อยไว้ไปเถอะครับทำเนียวครับผม โอ้เพิ่งเริ่มถอดครับช่วงนี้ พานแอดลงมาแล้วครับโอ้รังนี้ยังคือกว่ารังนั้นหรอกครับ แต่น้ำไม่มี
มีอยู่จะยิบหนึ่งเลยครับพอหยอดตาได้อยู่
โอ้ <laughs> เอาเก็บสะสมไปครับเดี๋ยวเปลี่ยนไม้ครับครับมาอีกสักร้อยเมตรครับมามีอีกบ่อหนึ่งอยู่ตรงนู้นครับฝากถนนฝั่งนู้นแต่ฝั่งนี้ก็จะเป็นป่ามีพุ่มคอย เนี่ยเรียงราย สวยครับ จอดดูครับ กระจายตัวครับ โอ้พอแต่ผมปิดกล้องปั๊บผ่านวิ่งตะโกนเจอแล้ว โอ้โห
แม่มองมาเมื่อกี้นึกว่าเป็นใบไม้ดิ
นี่
ครับเนี่ยครับ
นั่น โอ้เราเลือกหมายได้เป๊ะ ไหนเอ่ย โอ้ต่ำๆเลย นั่นไงพี่น้องอยู่กอคอย อยู่ตรงนี้ครับพี่น้องอยู่ง่ายๆเลยครับ เอาง่ายๆเลยลังนี่โอ
พันผลแล้วยีถึงนี่พอดี
้ จ้ะอยู่เอาพอดีเลยนี่ ใกล้ๆอย่างนี้เลยพี่น้องเอาง่ายอย่างนี้เลยดิ เห็นไหม
กินง่ายครับเนาะ
อยากเห็นจากสามสิบลังอย่างนี้เอาง่ายๆอย่างนี้ <laughs> เอาเดี๋ยวผมจัดการครับลังนี้
เดี๋ยวลองนี่พันผลการครับ
เอาใส่ครับ ความสูงผมพอได้ได้พอดีเลยนี่ ไม่ต้องปีนเลย
โหดแล้ว
โอ้ยมีแต่ลางๆผึ่งไหม ทำไมเป็นงี้หรอ โอ้บ่มีน้ำเลยมีนิดหน่อย ตัดเลยเลยเนาะ
ครับ
โอ้ถึงไหมนะฮะ
เดี๋ยวผมตัดก็ได้แต่วัน
นั่นดิให้พันเอ็ดเด้อ
พี่จับได้ไหม
ได้ผมจะไปจับสายคน
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้นั่นพันไก่ตะโกนมาอยู่ลังนึงโอ้
โอ้พันไก่กันมาเจอรังนึงครับ
เห็นไหมล่ะหมายนี้บ่อน้ำทำเลสวยมีพุ่มไม้ มีจริงครับสองลังแล้ว ของลำอย่างต่ำแต่ผมยังยืมไม่ได้พัน
เดี๋ยวสักครู่พี่ ตัดกิ่ง
อุ้ยกิ่งหักพันกิ่งตาย
ได้อยู่ได้อยู่
รัดคอเลยครับพัน
อ่ะเดี๋ยวตัดควันในพันผลครับโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อึ๊บอ้าว
หนึ่งสอง
เออหนึ่งสอง
รับตารับตา
อึ๊บ
หืมเก็บลงใส่ตา
เดี๋ยวอู้หัวน้ำดีอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อือ อืออ้าว
อ้าวได้โอ้ได้แต่ลังไม่ได้เลย
นะครับเต็มครับผมหัวน้ำดีอยู่
เอาไปดูรังของพานไก่ครับตะโกนมาจากด้านนู้น
ไปดูรังพันไก่กันครับ
หันหมาน นี่ไหนพานไก่อยู่ตรงไหนครับ อ๋ออยู่พุ่มเตี้ยนี่
พุ่มนะ
โอ้ อะไหนไปดูครับ
นั่นนะ โอ้โอ้รังสวยด้วยพี่ผล
เออรังงามน่ารักแล้วก็เอาง่าย
น้ำเต็มด้วยระบาดในใจ
หอยโข่งเนาะ เอาง่ายๆเลยอย่างนี้ก็เอา โอ้มีน้ำแล้วโอ้ไม่มี
ถอดอีกแล้ววะดูตรงนี้
จอดดอกหอยโข่ง เดี๋ยวพี่น้อง จัดครับอ่ะ
การผลเอาใบใหม่ตีครับ
ไปเดียวพ่อ
นี่ใครว่าพึ่งใบไม้ใบเดียว ไอ้
ควันดีซ้ำใบใหม่ใบเดียวก็ได้ <laughs> ดีกว่าถูกอีก ดูตัวโอ้มัน
ลังงาม
งามเลยมีมันบ่นั่นเลยนี่
ควรจะใช้มือเขี่ยด้วยหมดเลยนี่
ถอดในกลางเลย บ่มีไอเลยบ่เอา เนาะบ่มีไอเลยเด้นี่
โอ้ย
ในกลางก็บ่มี
โอ้
ในกลางบ่มีตัวอ่อนเลย
ไปครับ ถือดอก
ไม่มีครับไม่เอา
ไม่เอาครับลังนี่ ไม่มีอะไรเลย น้ำก็ไม่มี
อู
ลังก็ไม่มีถอดปึ๊ดเลย
้ ตายแล้ว
ขนาดลังสำนียังถอดครับ
อืม
ไปเดี๋ยวเดินทางกันต่อครับผมไปยังจุดต่อไปกัน
ถึงฤดูมันละนี่ ย้ายหมายโอ้ลังนี้ครับรถผ่านมองเห็นเลยครับตรงมวงเลยบนยอดมะขามจะเกี่ยวได้ไม่รู้ครับพี่น้องเดี๋ยวลงดูสักครู่เนาะ เผื่อเอาได้ครับ เมื่อกี้ผมก็ครับมานี่แหละมองไปครับอยู่บนยอดมะขามตรงโมงเลยรังใหญ่คั้นนะครับ อยู่นู้นเลยพี่น้องเลย เอาได้ไม่ดู นั่นแหละครับ ดูครับ อืมใหญ่คันนะครับ แต่ก็ปีนยากคัน โอ้พันเอสเห็นอีกรังหนึ่งครับ นี่รังหนึ่งอยู่นี่ครับพี่น้อง พันเอสเห็นอีกรังหนึ่งอยู่ตรงนั้น แต่ก็อยากเอาอยาก
ส่วนดีครับ
หน่อย
โอ้โห นู่น แต่ละลัง
ยอมเลยครับแต่ละลัง
<laughs> เจียวไม่ดูนี่นะพี่น้องเลย
มันไม่คุ้มค่าเลยในคืนนี้นะ
นั่นดิ นี่ครับ ครับลังก็ไม่ใหญ่ด้วยครับแต่สูงสูงครับไม่เอาด้วยครับ โอ้พันไก่ตัดสินใจเอาต้นมะขามครับแต่มันขึ้นยากครับช่วงต้น
มัน เดี๋ยวพันไก่เหยียบคอเหยียบหัวต่อยอีกหนึ่งถึงว่าดูพวกเรา
เอา พัน
เดี๋ยวจะเหยียบคอ
พันเอ็ด พันเอ็ดยอม
เหยียบ เหยียบผมไม่พอเดี๋ยวจะเหยียบหัวอีกครับ
เอา
ไหวไหม
เอา เอาครับช่วยกันครับ
เออถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงยัง ถึงยัง
ยังยังเดี๋ยวก่อน อย่าอย่าเหยียบหัวนะอย่าเหยียบหัวนะ
อย่าไปเลย
เหยียบแค่บาพ่อ
แอดจะพึ่งขยับเลย ได้ไหมไก่ โอเค
โอ้ไปแล้วครับผม
อือหือเสื้อเสื้อพันแอด
หาไก่ไม่ได้
เอาหมวกไป
เอาหมวกอีกหนึ่งมาแล้ว หมวกหล่น
เดี๋ยวที่นั่นหัวหลานอยู่เนาะ
ไม่รอเด้ไม่มีหมวก
กันกันไว้ ยิงเด็ดยิงเด็ดผัก เอามันดำท้องหน้าผากเลยไปไล่
เอาพี่น้องลังอยู่นู
ไว้ใครมาตีอะไรไว้มีครบ้ด้วย
นครับ อู้สามลังเลยครับจุดนี่ระหว่างที่รอพันไก่ขึ้นแล้วกันผมเดินมาดูต้นนี่ครับ นี่ลังนึงครับหัวน้ำยังป่องเลยครับ
โอ้ย
ไม่ไม่สูงแล้วครับแต่ต้นขึ้นยากเดี๋ยวเอาทอยมาตอกขึ้นเอาครับนี่เอาทอยเราเอาทอยมาด้วยอยู่ โอ้สามลังเลยครับหนึ่งสองสามครับผมจุดนี้ โล่งๆเลยครับ หัวน้ำป่องๆนะครับลังเนี่ยหนาวอยู่เดี๋ยวทอยมาตอกเอาครับผม ทีมงานเราครับทำงานเป็นทีมครับผมก็พานวิ่งออกมาหารังอื่นรอนะครับ พานแอดตีรังนู้นครับขึ้นทอย พานไก่อยู่บนยอดมะขามครับ สุดยอดเลยครับทีมงานเราแต่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดินดูหมดแล้วครับไม้นี่ก็มีสามรังนะครับก็คือกอมะขามกอตะโกแล้วก็กอ ตะแบงนะครับไปดูด้านนู้นไปถึงนู้นก็ไม่มีเลยครับมันไม่มีบ่อน้ำครับละแวกนี้เพราะว่าบ่อที่ไกลที่สุดมันอยู่ตรงนี้ครับ ครับผึ้งมันอยู่ไม่ไกลแหล่งน้ำครับ ลงมาแล้วครับผ่านไก่โยงลงมานี่ครับ อืมผึ้งไม่น่าผิดสมัยเลยครับผม สงสัยจะได้ยุดหาแล้วครับไม่สวยเลยไม่คุ้ม ดูครับ ปล่อยแล้วครับปล่อยแล้วโอเค ดูครับไม่สวยเลย เออผึ้งถอดครับช่วงนี้ เดี๋ยวไปดูรังของพานแอดครับ พานไก่กำลังลงมาครับสุดยอดครับฝากกดติดตามด้วยครับไก่คนหากินครับผมอยากแค่ไหนก็เอาได้ครับทีมงานเราสุดยอดเหมือนกันนะครับ นี่คนนี้ก็สุดยอดครับพานแอดครับในช่องวายุทธให้อยู่กิน ต้นอย่างนี้ก็ขึ้นได้ครับตอกทอยกันเลยโอ้โหไม่ธรรมดาครับ กำลังเลื่อยกินครับ อันนี้ต้องเลื่อยนิดนึง เอาเอารับไว้รับไว้รับไว้ นั่นเดี๋ยวสวยกว่านะ รับไว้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 โอเคโอเค
การใน
อ่ะพานผมจะจับปลายคอนพานตัดคอนเด้อ
เด้อ
สวยนะเนี่ยมีน้ำแฮลังนี่
งั้นได้กินอะไร ตอนปัดนี่แหละ
หนึ่งสอง ฮึบ ไม่ขาดขาดละ อืมสวยลังนี่สวยผมเขย่าเลยนะ
ไม่มีน้ำแล้วลังเนี่ย
โอ้โหพัน <laughs> กินลำนางแง่ผมเลยดิ <laughs> จุดนี้ได้มาอีกสองลังนะครับเดี๋ยวเราจะขับตามถนนไปเรื่อยๆนั่นแหละครับมุ่งหน้าสู่อำเภอจักราชครับอีกสิบกิโลก็ถึงอำเภอจักราชครับผม <laughs> เอา กำลังจัดวางผึ้งกันอยู่ครับ โอ้โหวันนี้รู้สึกจะสิบไม่ใช่สิบห้าลังแล้วนี้ครับนี่ลืมนับครับ วันนี้ถือว่าหมานอยู่นะครับแต่ผึ้งไม่ค่อยสวยครับ จำนวนรังเยอะแต่น้ำหวานไม่ค่อยดี แต่ก็เอาสะสมไปเรื่อยครับ ครับเล่นมาเรื่อยๆครับพี่น้องเอ่อสิ้นสุดเขตดงนางดำเลยครับ ก็เพิ่งเคยมาเหมือนกันครับถึงตัวอำเภอจักราชเลยครับนี่ข้างหน้าเรานี่เป็นน่าจะเป็นเข่าตัวอำเภอจักราชแล้วครับ ก็หมดพื้นที่หาแล้วล่ะครับค่ำแล้วด้าครับสี่โมงครับผมสี่โมงกว่าเลยทางงานก็คงจะมุ่งหน้าครับหนองบุญมากแหละครับพี่น้องจากจักราชไปหนองบุญมากก็สามสิบกว่าโลเลยครับ <laughs> แล้วก็ไปปิดคลิปกันที่บ้านนะครับพี่น้องครับอ่าเลิกหาแล้วครับมุ่งหน้ากลับบ้านเลย กลับมาถึงบ้านแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวผึ้งมาเรียงในกระดงให้ดูนะครับเดี๋ยวสรุปผลงานครับว่าเราได้กี่ลังผมก็ลืมนับครับผมแต่สิบบวกแน่นอนครับพี่น้องสิบบวกแน่นอนเนาะ เอาละครับจัดเรียงเรียบร้อย พี่น้องว่ากี่ลังครับโอ้ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะผลงานวันนี้พี่น้อง พาเนตนับแล้วครับสิบสี่ลัง
สี่หลัก
โอ้โหไม่ธรรมดาครับ สิบสี่ลังครับผมช่วยกันหาสี่คนนะครับ ครับหลดแวะดูตามบอไปเรื่อยครับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาตรงนี้นะครับทีมงานผมสี่คนแต่พานวิ่งติดธุระครับ ก็เลยแวะส่งไปก่อนหน้านี้แล้วยังไงก็ฝากกดติดตามพานวิ่งให้หน่อยนะครับในพานวิ่งบุกตะลุยนะครับแล้วก็ทีมงานของผมอีกสองท่านนะครับพานแอดครับจากช่องวันหยุดให้อยู่ให้อยู่ให้กินนะครับท่านใดยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยครับพี่น้องเป็นกำลังใจพานแอดด้วยคนนี้ก็สุดยอดนะวันนี้ปีนเกือบทุกต้นเลยนะครับสุดยอดแน่นอนไม่ผิดหวังครับผลงานตัดคลิปดีด้วยนะสนุก
ครับ เลยครับ ขอบคุณครับ
อีกคนนึงครับผมพานไก่ครับสายลุยอีกคนนึงเหมือนกันต้นสูงต้นยากแค่ไหนก็พานไก่ขึ้นได้หมดเหมือนกันนะครับในช่องไก่คนหากินครับผมใครยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยครับพี่น้องนี่ก็สุดยอดฝีมืออีกท่านหนึ่งตีผึ้งหลวงของเรานี่ต้องคนนี้เลยครับแล้วก็อย่าลืมพานผลนะครับในช่องชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งครับพี่น้องครับคลิปนี้ทีมงานของเราลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวออกอีกพี่น้องเดี๋ยวออกอีก <laughs> กดติดตามไว้มีผิดหวังแน่นอนครับทีมงานเราสุดยอด